สวัสดีฮะคุณผู้ชม ได้เวลามาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกันแล้วครับ ผมอาจารย์หนุ่มพิมพ์ชนกปาลกวงศ์ณอยุธยา และนี่คือรายการ Discovery Health Tips ครับ
ช่วง Health Discovery
คุณผู้ชมครับในสัปดาห์ที่ผ่านๆมา เราได้พูดคุยกับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขากันไปแล้วนะครับ แต่เรื่องราวที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันตลอดช่วงระยะนี้ก็คือเรื่องราวของสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเอง และแน่นอนฮะอีกหนึ่งองค์ความรู้ทางการแพทย์ที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือ องค์ความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยนั่นเอง หลายครั้งหลายคราวที่เราลืมกันไปว่าเรายังมีองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยอยู่ และแน่นอนครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เราจะหยิบยกเอาองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยมาพูดคุยกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กัน เรื่องราวในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามชมกันให้ดีครับ แต่ก่อนอื่นไปชมวิทยาของเรากันก่อนดีกว่าครับ
ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเราได้ยินข่าวโควิดกันมามากมาย จริงบ้างไม่จริงบ้างทำให้เกิดความตระหนกตกตื่นกันไปยกใหญ่เลยนะครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็เหมือนจะดีขึ้นมาบ้างแล้ว กับตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อน้อยลง และผู้เสียชีวิตลดลงมาก ที่เหลือก็รอเวลาให้สภาวะบ้านเมืองกลับมาเป็นปกติกันนะครับ แล้วในวันนี้อาจารย์คมสันกับเหล่าลูกศิษย์ก็กลับมาให้ความรู้กันอีกเช่นเคยครับ ในเรื่องของสิ่งใกล้ตัวที่เราเองแทบจะรู้เกี่ยวกับมันน้อยมาก นั่นก็คือข้าวครับ ข้าวเนี่ยแหละครับ แหล่งคาร์โบไฮเดรตแต่ในการแพทย์แผนไทยแล้วมันคืออาหารแล้วก็เป็นยาด้วยนะครับ และอาจารย์คมสันจะมาบอกให้พี่ป้าน้าอามากินข้าวกันในแบบที่เป็นยาด้วย เรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวกลับมาพบกัน
เอากำยาเนี่ย โรยลงไป
โรยลงไป
มันก็จะเป็นควันขึ้นมาแล้วเขาก็จะไปลนตามห้องเหมือนลมห้องอะ ลมห้องให้ทำไมหมอเขาฆ่าเชื้ออยู่ เป็นคัมภีร์ว่าด้วยโรคระบาด
ใช่ครับ
โรคติดเชื้อทั้งหมด
ใครติดเชื้อทั้งหมด
แล้วคัมภีร์เล่มนี้ไม่ว่าจะผ่านกี่ร้อยกี่พันปีมีการแก้ไขแม้แต่หนึ่งพยางค์ไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
ช่วง Health Talk
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แพทย์แผนไทยทั้งสองคนขอกราบงามๆมาถึงพ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านทุกคน
ครับ
อาจารย์ชื่อแพทย์แผนไทยคมสันทินกรณอยุธยา แล้วลูกศิษย์อาจารย์ชื่อแพทย์แผนไทยประยุกต์รัชพงศ์วิ
วิบูลย์เตโชกิจครับ ครับ
รัชพงศ์วิบูลย์เตโชกิจ
ครับผม
ซึ่ง คุณหมออยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่คลินิกการแพทย์แผนไทยหม่อมราชวงศ์สะอาดทินกรครับ
อ๋อเลย
ครับ
เรายังอยู่ในท่ามกลาง มหาวิกฤต หาลงเมืองเพราะหามันหมายถึงสิ่งไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับสิ่งไม่ดี
แต่จริงๆแล้วในความหมายของการแพทย์แผนไทยเนี่ย
ครับ
คำว่าหาหมายถึง
หมายถึงโรคระบาดครับ
หาหมายถึงโรคระบาด
ใช่ครับ
มีครั้งหนึ่งของโรคระบาดเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5คราวนั้นรู้สึกเป็นอหิวา
ครับ ใช่ครับผม
มาจากละครเรื่องหนึ่งก็น่าจะพูดได้เนาะทองเอกหมอยาท่าฉลงเนาะ
ทองเอกหมอยาท่าฉลงใช่ครับ
ตอนนั้นเขาก็จำลองฉากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่5ที่5อหิวาใช่ไหม
ครับ ใช่อหิวาครับผม
อหิวามันลงเมืองและในฉากนั้นเนี่ยพระเอกก็
ปรุงยารักษา
ปรุงยารักษาหายไหม
ใช่ครับ หายหาย
หาย แล้วในความเป็นจริงในประวัติศาสตร์หมอไทยรักษาหายไหม
หายครับผม
แต่รักษาทันไหม
ไม่ทันครับเพราะหมอมีน้อย
หมอมีน้อยแล้วโรคมันระบาดหามันลงมันระบาดกันไปทั้งเมือง
ใช่ ใช่ครับ
หมอมีอยู่เท่านี้แต่คนมันเป็นเท่านี้
ครับ
ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนต่อหาลงเมืองในอีก200ปีข้างหน้าสภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ไหม
เหมือนแบบนี้เลย
คนไข้ก็ไม่พอกับคนไข้มันเยอะกับหมออยู่ดีจริงไหม
ใช่ครับ
พอหาเริ่มลงเนี่ย คลินิกหมอทุกบ้านเขาจะทำยังไงหมอรู้ไหม
ไม่ทราบเลยครับอันนี้
หมอรู้จักกำยานไหม
อ๋อรู้จักครับ
ควันกำยานเนี่ยสรรพคุณอันหนึ่งของเขาคืออะไร
มันจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ครับ
ช่วยฆ่าเชื้อโรคคนสมัยก่อนเขาจะไปเอาตะกันนะก็คือกระเบื้องดินเผาเนาะ
ครับ
มาเผาไฟให้ร้อนเสร็จแล้วเขาก็เอาที่คีบเหมือนที่คีบถ่านสมัยเนี้ย คีบไว้เพราะมันร้อนเนาะ
ใช่ครับ
เอากำยานเนี่ย โรยลงไป
โรยลงไป
มันก็จะเป็นควันขึ้นมาแล้วเขาก็จะไปลนตามห้องเหมือนลมห้องอะ
ครับ
ลมห้องให้ทำไมหมอเขาฆ่าเชื้ออยู่
ครับผม
แล้วในสมัยนั้นเนี่ยไอ้พื้นมันยังเป็นดินอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนไข้มาเยอะเนี่ยเขาทำยังไงรู้ไหมเขาเอากำมะถันเหลืองโปรย
อ๋อ
แล้วเอาน้ำราด
ราด
ฆ่าเชื้อโรคไหม
ฆ่าเชื้อโรคครับ
แม้แต่น้ำล้างมือหมอเขาว่า เขาใช้น้ำหมอว่าเขาใช้น้ำอะไร
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
เขาใช้น้ำสะอาด
อ๋อ
วางไว้เพราะสมัยนั้นมันมีแอลกอฮอล์ไหมล่ะ
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีถามว่าแล้วหมอสมัยก่อนเวลาเขารักษาคนไข้เขากลัวห่าไหม
กลัวครับ
แล้วไม่มีใครไม่กลัวหมอก็กลัวถูกไหมแต่ไม่ว่าจะหมอยุคใดสมัยใดก็ตามเขาก็มีวิธีป้องกันตัวเขาเองถูกไหม
ครับ ถูกครับ
อ้าว จะเห็นเลยว่าเขามีขั้นมีตอนหมอเขาเตรียมยาทั้งหมดหมอเขาเอามาจากคัมภีร์ไหนอ่ะ
คัมภีร์ตักกศิลาครับ
เขามาจากคัมภีร์ตักกศิลา เป็นคัมภีร์ว่าด้วยโรคระบาด
ใช่ครับ
โรคติดเชื้อทั้งหมด
ไข้ติดเชื้อทั้งหมด
แล้วคัมภีร์เล่มนี้ไม่ว่าจะผ่านกี่ร้อยกี่พันปีมีการแก้ไขแม้แต่หนึ่งพยางค์ไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี ถ้าเผื่อในความเห็นของเราสองคนที่เป็นหมอแผนไทยเราก็จะบอกว่าคัมภีร์เล่มนี้มัน complete แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
สมบูรณ์แบบ บอกยาบอกวิธีการไว้เลยว่าขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4ขั้นที่5ขั้นที่6และขั้นที่7ทำยังไง
ครับ
หมอปิงปองลองบอกพี่ป้าน้าอาไปที่หมอท้องเอกเขาทำยังไง
ครับขั้นแรกนะครับหมอท้องเอกเขาจะกระทุ้งพิษไข้ก่อน
กระทุ้ง
ใช่ครับ
กระทุ้งกระทุ้งใช่ไหมเสร็จแล้วไงต่อ
กระทุ้งให้พิษมันออกมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะประสะผิวภายนอกก็คือเอายาเนี่ยมาชโลมที่ผิวนะครับเสร็จแล้วถ้ามันยังไม่ดีขึ้นหมอท้องเอกก็จะพ่นครับ จะพ่นยาใช่จะพ่นยา
พ่นยา
สี่ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นอีกก็จะทั้งพ่นแล้วก็ทั้งกิน
ทั้งพ่นทั้งกิน
ใช่ครับ ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นอีกคราวนี้หมอท้องเอกก็จะแปรไข้แล้วครับผมทำให้ไข้เนี่ยมันลดลง
แปลมันคืออะไร
ทำให้ไข้มันลดลง
ทำร้ายให้กลายเป็นดี
ใช่ครับผม
เสร็จแล้วไงต่อ
พอแปรไข้เสร็จเราก็จะแปรผิวภายนอกตามครับผม
แปลทำไมหมอ
ก็คือเหมือนเวลาเราแปรไข้ครับ ไข้มันจะออกมาที่ผิว
อ๋อไข้มันออกมาที่ผิวเขาก็ต้องไป
ใช่ครับผม ใช่ครับ ไปชโลมใช่ครับผมประมาณนั้น
ทายาไปชโลมยา ให้พิษมันออก
ใช่ใช่ครับผมเสร็จแล้วเขาก็จะให้ยาครอบไข้ครับ
แล้วไงอีก
ก็เสร็จแล้วครับผม
ก็เสร็จครบ7 ขั้นตอน
ใช่ครับ
มันคือวิธีการรักษาของ แพทย์แผนไทย
ครับ
ซึ่งอาศัยพระคัมภีร์ที่เราเล่าเรียนมาเนี่ยในการที่จะรักษาโรคห่าแต่คิดดูสิ
ครับ
กว่าจะทำ7ขั้นตอน
ครับ
กว่าจะเสร็จ คนรอเข้าคิวทำกี่คน
นานมากเลยครับ โอ้เป็นหมื่นเป็นพัน
คือหมอรักษาไม่ทันกับโรค
ครับ
แล้วถึงเชื่อเหอะเวลาที่คนไข้มากๆบางทีหมออาจจะติดโรคไหม
ติดครับ
ไม่ใช่แค่สมัยนี้ที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องติดโรคมานะ
ใช่ครับ
หมอสมัยก่อนเขาก็ติด
ครับ
เสร็จแล้วถ้าท่านหมอตายนะ
ก็ไม่มีใครรักษาต่อ
ก็ไม่มีใครแล้ว
ครับ
ปัจจุบันเราว่าหมอน้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
สมัยก่อนน้อยกว่านี้อีกไหมล่ะ
น้อยกว่านี้อีกใช่ครับ
ไม่รู้กี่เท่าเราคิดดูสิหมอท่านอาจจะไม่ได้ติดโรคตายแต่ท่านเหนื่อยตายถูกไหม
ใช่ครับ
พอมาถึงตอนนี้เนี่ย ในขั้นตอนของการรักษาเขาก็มีลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไป
ครับ
เอามาว่ากัน ไอ้ที่เราเรียกว่าหาโควิดเนี่ย ในคัมภีร์แพทย์มีเขียนไหม
มีครับ
เฮ้ย มีคำว่าโควิดเลยเหรอ
อ๋อไม่ได้มีคำว่าโควิดครับผม
ไม่มี <laughs> แล้วเขามีคำว่าอะไรหมอ
มีไข้หวัดใหญ่ครับ
มีไข้หวัดใหญ่นี่ถ้าเผื่ออยู่ใกล้อาจารย์อาจารย์ทำไงเธอ
ตบไปแล้ว
ตบ
<chuckles>
<laughs> แล้วพออาจารย์ตบเธอบ่อยเธอถึงเป็นหมอที่เก่งไหมหมอ
ครับผมใช่ครับ
เธอบอกเธอเป็นหมอที่เก่งได้เหรอ เป็นหมอที่รักษาคนไข้ได้ถูกไหม
ครับผมครับ
หมอลองบอกอาการโควิดมาที่
อาการของโควิดหนึ่งเลยก็จะมีไข้สูง
ในคัมภีร์ตักกศิลาก็เขียนว่ามีไข้สูง
ครับผมมีไอเจ็บคอมีน้ำมูกครับ
ตักกศิลาก็เขียน
ครับผมมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
ตักกศิลาก็เขียนอีก
ครับแล้วก็จะมีหายใจหอบเหนื่อยครับ
ตักกศิลาเขียนอีกแล้ว
แล้วก็อาจจะมีถ่ายเหลวท้องเสียบ้างครับผม
ตักกศิลาก็เขียน
ครับผม
แล้วสุดท้ายแล้วเขามีลงปอดไหม
ตักกศิลาบอกมีลงไปกินตับกินปอดด้วยครับผม
แต่ในอาการไข้หวัด
ไข้โควิดจะเข้าไปทำลายปอดครับผม
โควิดมีไหม แต่ในกับคัมภีร์ตักกศิลาเขาเขียนว่ามองคร่อ
ครับ
คำว่ามองคร่อของการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนปัจจุบันก็ประมาณว่าหวัดมันลงไปที่ปอดแล้ว
ใช่ครับ
ภาษาเราเขาเรียกมองคร่อเห็นไหมอาการที่หมอปิงปองบอกอาการไข้โควิดแต่อาการที่เขียนในคัมภีร์มันเหมือนกันเป๊ะ
มัน เหมือนกันเลยใช่ครับ
แต่ในคัมภีร์เขียนชื่อโรคว่า
ไข้หวัดใหญ่ครับ
เราเขียนว่าไข้หวัดใหญ่เพราะฉะนั้นโควิดมันก็คือไข้หวัดใหญ่ของแพทย์แผนไทย
ไข้หวัดใหญ่ของเราใช่ครับ
และไม่ได้เพิ่งเกิดมันเคยเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็มีกระบวนการรักษาของเราไป
ครับ
อันนี้เป็นสั้นๆ กลัวเดี๋ยวพี่ป้าน้าอาจะเบื่อโควิดเนาะ ใน5วันนี้ที่หมอจะพูดเนี่ยหมอก็จะพูดในเรื่องโควิดเนี่ยช่วงเบรกแรก
ครับ
พอเบรกหลังเนี่ยสิพี่ป้าน้าอาน่าจะสนใจเพราะเราจะพูดเรื่องข้าวที่เรากินทุกวันเนี่ย
ข้าวใช่ครับ
แต่สำหรับแพทย์แผนไทยอย่างเราข้าวมันคือข้าวหรือข้าวมันคือยาหมอ
ข้าวคือยาครับ
เปล่าข้าวคืออาหารและยา
ข้าวคือข้าว <chuckles> ครับผม
สักครู่ครับ บรรจุตำแหน่งแพทย์แผนไทยเข้าระบบราชการถึง
ผมใช่
1,000 อัตราอาจารย์ และลูกศิษย์อาจารย์ อาจารย์ขอกราบขอบพระคุณรัฐบาลแทนพวกเราแพทย์แผนไทยทั้งประเทศครับ
ครับผม
ในหลวงรัชกาลที่ 5 พระพุทธเจ้าหลวงของพวกเราก็มีทรงมีพระราชกระแสรับสั่งเกี่ยวกับ แพทย์แผนไทยไว้เป็นครั้งที่สองความว่า
ช่วง Health Tips
มาว่ากันต่อ
ครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าข้าวมันคือ
อาหารแล้วก็ยาครับ
ข้าวคืออาหารและยาแต่ก่อนที่จะพูดเรื่องข้าวคืออาหารและยาอาจารย์อยากบอกนิดนึง
ครับ ครับ
แพทย์แผนไทยอย่างเราเคยได้ยินอันตรงเนี้ย มาตั้งแต่เราเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยกันถูกไหมแต่พี่ป้าน้าอาอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังเป็นพระราชดำรัส
ครับ
ของในหลวงรัชกาลที่5ท่าน ที่ท่านทรงมีพระราชกระแสรับสั่งไว้ในปีพ.ศ. 2433 ความว่า
ครับ อนุญาต แต่ขอเตือนว่าหมอฝรั่งนั้นดีจริง แต่ควรให้ยาไทยสูญลือหาไม่ หมอไทยจะควรไม่ให้มีต่อไปภายหน้า หรือควรจะมีไว้บ้าง ถ้าว่าส่วนตัวฉันเอง ยังสมัครกินยาไทย แลยังวางใจหรืออุ่นใจหมอไทยมาก ถ้าหมอไทยจะรักษาอย่างฝรั่งหมด ดูเยือกเย็นเหมือนเห็นอื่น ไม่เห็นพระเห็นสงฆ์เลยเหมือนกัน แต่ตัวฉันก็อายุมากแล้ว เห็นจะไม่ได้อยู่ไปจนหมอไทยหมดดอก คนภายหน้าจะพอใจอย่างฝรั่งกันทั่วไป จะไม่เดือดร้อนเช่นฉันดอกกระมัง เป็นลองเตือนดูตามหัวเก่าๆที่หนึ่งเท่านั้น
13 ปีถัดมา
13 ปีถัดมา
ในปีพ.ศ.
ครับ
2450 ในหลวงรัชกาลที่ 5 พระพุทธเจ้าหลวงของพวกเราก็ ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งเกี่ยวกับ แพทย์แผนไทยไว้เป็นครั้งที่สองความว่า
ถ้าจะแต่งอนาคตวงของเมืองไทยแล้ว วิชาหมอจะสูญก่อนทั้งหมอนวด หมอยา ถ้ารัฐบาลไม่อุดหนุนเรื่องหมอนี้แล้ว ใน10 ปี คำที่เรียกว่าหมอไทยไม่มีเป็นอันขาด
ก็คือหมอไทยจะหมดลง
ครับ
ตกมาถึงการปัจจุบันเราสองคนที่เป็นหมอไทยยังนั่งอยู่
ครับ
แสดงว่ารัฐบาล แต่ละยุคแต่ละสมัยเขาก็ไม่ทิ้งเราเป็น
ใช่ครับผม
เขาไม่ได้ทิ้งเราเป็นซีโร่ถูกไหม
ครับผม
จะดูแลมากดูแลน้อยก็ว่ากันไปถูกไหม
<chuckles> ครับ
ไม่งั้นเราก็คงไม่นั่งอยู่ตรงนี้ตามพระราชกระแสรับสั่งของในหลวงรัชกาลที่5หรอก
ใช่ครับ
แล้วต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก ที่เรามีอยู่วันนี้และไม่ได้มีเราแค่สองคน
ครับ
รัฐบาลชุดปัจจุบัน ท่านเมตตาปราณีพวกเราถูกไหม
ครับผมใช่
บรรจุตำแหน่งแพทย์แผนไทยเข้าระบบราชการถึง 1,000 อัตราอาจารย์ และลูกศิษย์อาจารย์ อาจารย์ขอกราบขอบพระคุณรัฐบาลแทนพวกเราแพทย์แผนไทยทั้งประเทศครับ
ครับผม
ขอยกมือท่วมหัวในความเมตตาของท่านด้วยครับมาว่ากันต่อเรื่องข้าว
ครับ
อาจารย์เขียนซีรีส์เนี่ยไว้เต็มเลยว่าแต่เรื่องข้าวเรื่องน้ำน้ำเป็นยาไหมหมอสำหรับเรา
ครับ น้ำก็เป็นยาครับ
เปล่าน้ำเป็นอาหารไหม
เป็นอาหาร
น้ำเป็นอาหารและยาไหม
เป็นครับผม
ข้าวเป็นอาหารและยาไหม
เป็นครับ
หมอปิงปองข้าวมีกี่สี
ข้าวมีสองสีครับ
มีสีอะไรบ้าง
มีสีขาวแล้วก็สีแดงครับ
ค่ะแล้วมันต่างกันยังไงระหว่างสีขาวและสีแดง
ทางหมอไทยเราบอกว่าข้าวขาวมันจะเย็นกว่าครับผมส่วนข้าวแดงมันจะมีฤทธิ์อุ่นฤทธิ์ร้อนกว่า
โอ้
ครับ
แล้วเราควรจะกินข้าวขาวหรือข้าวแดง
เราจะกินตามสภาพอากาศครับผม
กินยังไงหมอ
ถ้าอากาศร้อนอย่างเช่นตอนเนี้ยร้อนอยู่เราก็จะกินเป็นข้าวขาวแต่ถ้าเข้าหน้าหนาวเมื่อไหร่เราจะกินเป็นข้าวแดง
แล้ว ข้าวอะไรที่เขากินกันหน้าร้อนน่ะเรียกอะไรนะ
ข้าว ไรซ์เบอร์รี่เปล่าครับ
ไม่ใช่ไรซ์เบอร์รี่ข้าวแช่
อ๋อ ข้าวแช่ใช่ครับผม
ข้าวแช่เคยเห็นข้าวแช่เวลากินข้าวแช่เคยเห็นข้าวแดงเป็นข้าวแช่ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่มีใครก็ทำกันเห็นไหม เขาเอาข้าวขาวมาทำข้าวแช่ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะข้าวขาวเนี่ย
มันเย็นกว่าใช่ครับ
มันเย็นกว่า แล้วข้าวแช่เขาถึงเอาข้าวขาวมาทำเป็นข้าวแช่เพราะข้าวแช่เขากินในหน้าร้อน
ครับ
เขาไม่มีใครเขาอุตริเอาข้าวแดงไปทำเป็นข้าวแช่หรอก
ครับ
นี่ใครทำอยู่ถือว่าอุตรินะ
ครับ
ถูกไหมแก้สมัย
ใช่ครับ
ทำเขาทำอาหารดั้งเดิมเขาพังพินาศหมด
ครับ
ข้าวแดงเนี่ยมันดีที่สรรพคุณหมอว่าจริงไหม
ครับ
ที่เขาบอกว่ามีสารอาหารนู่นนั่นนี่นั่น
มีวิตามินซีอะไรพวกเนี้ยมี
เอามันก็ดีจริงแต่มันร้อนไหมนะ
ครับ ร้อนครับผม
แล้วนี่มันหน้า
หน้าร้อนหน้าร้อนครับ
นี่มันหน้า แล้วกินเข้าไปทำไม มันยิ่งร้อนไหม
ยิ่งร้อนเลยครับ
พอร้อนมากแล้วมันจะเป็นไงหมอ
ร้อนในกระหายน้ำบ่อยปวดหัวมึนหัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนั่นเห็นไหม และในการแพทย์แผนไทยบอกว่าถ้าคุณร้อนเมื่อไหร่สิ่งที่ตามมานอกจากความร้อนคือลมคุณจะเป็นสองโรคหนึ่งเราเรียกว่าโรคร้อนสองเราเรียกว่าโรคลม
ครับ โรคลมใช่ครับ
สองอันเนี้ยจะมาในหน้านี้แหละ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าว ไม่รู้จะพูดดีไหมนะบางคนก็ดื้อเนาะ
ครับ
ก็เรื่องของคุณนะคุณจะกินอะไรก็เรื่องของคุณหมอมีหน้าที่ให้ความรู้ตามองค์ความรู้ของหมอถูกไหม
ถูกครับ
คุณไม่ต้องมาเถียงหมอคุณอยากจะกินอะไรก็กินก็เรื่องของคุณแต่เราบอกไว้เลยว่าหน้าร้อนกินข้าวสี
ข้าวสีขาวครับ
อย่าไปอุตริกินข้าวสี
สีแดงครับ
เอาถูกต้อง แล้วก็แล้วแต่แล้วกันตัวใครตัวมันอย่ามาว่าหมอนะหมอไม่เกี่ยว หมอพูดแค่พูดเราแค่พูดตามความรู้เราถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วข้าวมันก็เป็นยาใช่ไหม เอาอาจารย์ไปทวนดูในเรื่องทองเอกนะ
ครับ
ทองเอกเขาถามนางเอก เขาถามนางเอกว่า นางเอกถามพระเอกก่อนเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นยาไอ้นู่นก็เป็นยาไอ้นั่นก็ยาไอ้นี่ก็ยาไอ้นั่นเป็นสัตว์ก็ยาไอ้เนี่ยเธอไปเก็บก้อนหินมาก็ยาไอ้ต้นไม้เธอก็บอกเป็นยาหมด
ครับ
แล้วทำไมทุกอย่างเป็นยาหมดละหมอ
หมอไทยจะดูยาที่รสครับผมอะไรที่มีรสเป็นยาได้หมดเลย
นั่นไง หมอไทยดูยาที่รสไอ้ข้าวที่เรากินเรานึกว่าเป็นอาหารสำหรับชาวบ้านก็จะบอกมันคืออาหารแต่สำหรับหมอบอกว่ามันคือ
ครับ คือยาแล้วก็อาหารครับ
ยาและอาหาร
ครับ
เราไม่พูดกันเรื่องข้าวคือคาร์โบไฮเดรตนู่นนี่นั่นนะเราไม่รู้นะ
ครับเราไม่พูดครับผม
เราพูดในมุมมองที่ว่าข้าวมันคืออาหาร
อาหารครับ
ข้าวมันคือยา
ยาใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วผลประโยชน์โพดผลของข้าวเนี่ยมันมีเยอะแยะ เราได้น้ำสาวข้าวน้ำสาวข้าวมีประโยชน์ไหมหมอ
มีครับผม
มหาศาลไหมหมอ
เยอะเลยครับผม
แล้วสมัยนี้มันมีไหมหมอ
สมัยนี้ไม่ค่อยมี
ไม่มีแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วเรามีน้ำข้าวสมัยนี้มีไหมหมอ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับผม
แล้วบางคนบอกว่าน้ำข้าวเนี่ยอาจารย์ฉันใช้หม้อหุงข้าวแต่เวลาฉันจะเอาน้ำข้าวฉันเอาข้าวมาทำข้าวต้มอย่างนี้เรียกว่าน้ำข้าวไหม
ไม่ครับผม
<laughs> ไม่รู้เอาหัวส่วนไหนมากินก็คือเอาน้ำข้าวต้มอ่ะนี่แกคนไข้อาจารย์นี่แหละเอาอาจารย์บอกหนูทำอย่างนี้อาจารย์หนูหุงข้าวต้มก่อนแล้วเอาข้าวต้มไปใส่เครื่องมูลิเน็กปั่นอย่างนี้เรียกว่าน้ำข้าวไหม
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำข้าวแกกระชังคิดนะคนสมัยนี้อาจารย์ก็งงๆในช่วงเบรกหลังเนี่ย
ครับ
อาจารย์จะพูดถึงเรื่องข้าวข้าวข้าวและข้าวข้าวเป็นยาได้ยังไงส่วนในช่วงต้นก็จะพูดเรื่องโควิดโควิดและโควิดช่วงท้ายก็ข้าวข้าวข้าวตลอด5วัน
ข้าวๆครับ
เวลาหมดเวลาเท่านี้มาว่าเรื่องโควิดและข้าวกันใหม่ในวันถัดไปน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแพทย์แผนไทยคมสันทินกร ณ อยุธยา และหมอปิงปองที่มาให้ความรู้ในวันนี้กันด้วยนะครับ และที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรา ผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรสกัดราเบน 5 สูตรสมุนไพรสกัด เพื่อทุกคนในครอบครัว เราจะกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือก เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 10:30 นถึง 11 โมงทางช่อง New 18 ในครั้งต่อไปยังมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจให้ได้ติดตาม ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
นิว18